สวัสดีครับ เมื่อกี้ลืมกดไมค์ครับ มื้อนี้มาเมนูง่ายๆ พี่น้อง ตำบักแตงครับ เป็นเมนูตำกินง่ายๆ มีตำบักแตง ตำบักถั่วพี่น้อง นี่ครับ ใส่บักแตงลงไปครับ มื้อนี้มาในเสื้อแดงครับ แรงฤทธิ์นะครับ เสื้อใส่สบายเนาะ เพราะว่าเป็นเสื้อยืดครับ หาหยังล่ะเนาะบาดนี้เนาะ หาหยังเนาะ ชูรสครับพี่น้อง ขาดบ่ได้เมนูนี้ ผงนัวเพิ่นว่านะครับ อย่าใส่หลายผมสิโลน เพราะผมก็บ่หลายอยู่แล้วพี่น้อง <laughs> ใส่นิดหนึ่งครับ นี่ใส่หลายบ่ได้ครับ เดี๋ยวแพ้ผงชูรส <laughs> ใส่น้ำตาลเข้าไป เพราะว่าใส่ชูรสหน่อยนะครับ เพื่อความหวานนะครับ หวานกลมกล่อมนะครับ ขาดบ่ได้นะครับ ใส่หลายก็บ่ได้ครับ น้ำตาลนะครับ นี่ครับ เหยาะๆ ลงไปนะครับ เอ้ย อิหยังเหี่ยละบาดนี้พี่น้อง น้ำปลาครับ เหยาะๆๆๆ ครับ กะตำก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเนาะ น้ำปอกน้ำปลานี่ล่ะพี่น้อง ปลาแดกเนาะ ชูรสครับ อันนี้ครับ บ่ได้ในของแซ่บเลยพี่น้อง ปิดชื่อไว้ซะก่อน ย้านเขาเห็นยี่ห้อครับ ยังทันได้ค่าโฆษณาพี่น้อง จักสามถ้วย โอ้ สามช้อน <laughs> เอ้า ตำบักแตงนี่ตำกินง่ายที่สุดครับ ตำแซ่บง่ายกว่าหมู่ผมว่า ที่ตำมาตำบักถั่วบักแตงนี่ บักหุ่งนี่ บักแตงเป็นสิ่งที่ตำง่ายตำแซ่บกว่าหมู่นี่ เหยาะๆ ลงไปครับ เอ๊ะ ใส่แล้วบ่น้อ อันมะเขือเทศนี่น้อ <laughs> เขือเทศใส่แล้วบ่ บักนาวนี่เนาะ หรือใส่ตั้งแต่ตอนตำบักพริกแล้วมั้งครับ คิดว่า อ่ะ เหยาะลงไปให้มันน้ำมันหลายจั่งแซ่บ ซดน้ำโกกๆ พี่น้อง ตำบักแตงแซ่บๆ ครับ คิดว่าใส่แล้วล่ะ ถึงได้เหยาะปานนี้เนาะ นี่พี่น้อง เมนูตำบักแตงครับ โอ้ เน็กลงไปคักแท้เนาะบาดนี้เนาะ บ่มุ่นเบิดแล้วบ่บาดนี้ บ่แม่นตำบักถั่วเด้อครับ จะตำแฮงหลายมันสิมุ่น นี่ ง่ายๆ พี่น้อง ซีมครับ ซีม แซ่บบ่ แซ่บบ่เนี่ย เรียกแซ่บอยู่ดอก เลียนิ้วปานนี้ เออ หาหยังบ่บาดนี้เนาะ แสดงว่าใส่บักนาวนะครับ บักนาวกับบักเขือเทศใส่ตั้งแต่ตอนตำพริกเนาะ จั่งแซ่บ เออ หาหยังล่ะครับ เอา บ่นัวบ่ โอ้ย อีกจักช้อนลงไปครับ ลงปลาแดกลงไปอีกช้อนหนึ่ง เออ พอดีแล้วบาดนี้ ทุกเทื่อบ่ซิมนะครับ กะเอานะครับ เพราะว่าตำกินเองพี่น้อง แซ่บๆ อ่ะ เน็กลงไป แหนะๆ เช็ดหยังน่ะ เช็ดเสื้อ เช็ด <laughs> เออ แล้วล่ะบาดนี้ ตำบักแตงพี่น้อง มาๆ พี่น้อง แซ่บๆ กินกับต้มไข่เลยเนาะ ตำบักแตง ต้มไข่ทอดปลานะครับ นี่ มื้อนี้ก็มีเมนูง่ายๆ พี่น้อง โอ้ย แซ่บๆ นี่ตำ โอ้ย เต็มจานเลยครับ นี่ครับ แม่นตำบักแตงอยู่ตั๊วเนาะ นี่ มา มาแซ่บๆ ครับพี่น้อง พอดีมาพากย์ทีหลังครับ อ่ะ ได้แล้วเมนูหนึ่งครับ เดี๋ยวไปหาอีกเมนูอื่นต่อครับ กินแต่ตำบักแตงก็บ่มีแฮงเนาะพี่น้องเนาะ มันต้องกินอย่างอื่นนำนะครับ นี่ แซ่บๆ พี่น้อง ไปไสล่ะคนตำ ไปล้างครกก่อนครับ เดี๋ยวย้านคนฮ้าย ตำแล้วบ่ล้างครับ พู้น อ้าว น้องสาวเพิ่นกวาดถูบ้านครับ ผู้ถูก็ถูไปนะครับ ผู้ตำบักแตงก็ตำไปพี่น้อง อ้าว ไปไสล่ะคนกินคือบ่มีเนาะบาดนี้เนาะ ไปไสเนาะ
แต่ยังไม่กินเท่าไหร่ที่เราบักกันนี่ก็ได้ เอานี่
อ้าว
เอากินนำกัน
มิดจีดีพี่น้อง เออ นี่ๆ โอ้ย ไปหาฝาอยู่ตั้งโดนพี่น้อง มา มาแซ่บๆ นำกันตำบักแตงพี่น้อง